ออกกฎมาโครงการโต๊ะละคน ผัวเมียเขานอนอยู่บนเตียงด้วยกัน นอนหอมแก้ม นอนจูบกันทั้งคืนห่มผ้าอยู่ด้วยกัน พอมาถึงหน้าร้านเราเขาซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันกอดกันมาเกลียวกลมกลมเกลียวพอมาถึงร้านเราต้องจับเขาแยกให้นั่งโต๊ะละคน เพราะนโยบายของทางภาครัฐเขาบอกว่า กัน การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด พี่น้องพ่อแม่เขานั่งรถเก๋งมาคันเดียวกัน ห้าหกคนอยู่ในรถ เปิดประตูรถออกมาพอก้าวเข้ามาในร้าน ลูกค้าคะลูกค้าครับ ตามกฎตอนนี้นั่งได้โต๊ะละคนลูกค้าต้องแยกกันนั่งนะครับ กลายเป็นห้องสอบไปเลย ทั้งๆที่ในรถเมื่อกี้เขาก็นั่งกันมาสี่ห้าคนมาด้วยกัน และพอมาถึงร้านเขาต้องแยกกันนั่งโต๊ะละคนนี่ร้านบุฟเฟ่โคขุนกระทะร้อนนะครับไม่ใช่สอบปลายภาค เวลากินเนี่ยเขาต้องนั่งปิ้งย่างพร้อมกัน เพื่ออรรถรส บุฟเฟ่โคขุนหรือหมูกระทะเนี่ยมันต้องกินกระทะเดียวกันเตาเดียวกันหม้อเดียวกันมันถึงจะมีความสุขและถูกจุดประสงค์ กับโครงการโต๊ะละคนที่ท่านให้มาท่านดูสิครับเอ่อถ้าท่านดูอยู่นะฮะท่านช่วยมานั่งกินให้ผมหน่อย จะต้อนรับท่านเป็นอย่างดีเลยท่านที่ออกกฎนี้นะฮะ